กะจะ Gssspotted
พี่ดูตัวอย่างแรกอาเคหรือยังดูแล้วครับ ดูแล้วเมื่อวานอืมน่าดูมากตื่นเต้นมาก ผมก็ยังคงต้องเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะ ในขณะที่แบบขึ้นต้นปีมาแล้วแบบมันก็เหมือนเดิมอะวาวก็จะแทบไม่แบบ take action อะไรเลย ผมรู้สึกว่าต้นปีเนี่ยเป็น initiative ที่ดีมากในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีความคิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ การที่แบบประกาศตัวเองในในในต้นปีเนี่ยเป็นอะไรที่ดีทั้งด้านแบบ marketing แล้วก็ดีกับ motivation ของตัวเองด้วย ผมถึงได้ชอบทำรีวิวปีครับ ตอนแรกผมกะว่าจะมารีวิวปีวันนี้ด้วย แต่ว่าพอดีว่าผมเตรียมรูปไม่ทันนะครับ รูปมันยังอยู่ในมือถือเลย ผมต้องใส่เข้ามาใน Google Drive อะไรอย่างงี้ด้วย จะได้ล้างเครื่องด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องเหมือนมานั่งคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ต้องเก็บนู่นเก็บนี่มา แล้วก็จะได้มานู่น นึกออกใช่ไหม คือการที่เราประกาศตัวเองในปณิธานต้นปีนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เดี๋ยวปีหน้าก็เหมือนเดิม ปีนี้จะลดน้ำหนักแล้ว ปีหน้าก็เหมือนเดิม อันนี้มันก็แล้วแต่คนใช่ไหมครับ แต่สำหรับตัวผมอะผมทำแล้วมันได้ผลไงครับ เออการประกาศตัวเองว่าเราทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันทำให้สิ่งสิ่งนั้นมันอยู่ในหัวอยู่ตลอด แล้วพอมันอยู่ในหัวเนี่ย เราก็รู้สึกว่าต้องทำมันรู้รู้สึกว่ามัน obliged to do it อย่างเช่นแบบการเข้าฟิตเนสอย่างเงี้ย หรือแบบว่าสัก ผมก็คิดอยู่ตลอด ปีที่แล้วผมบอกว่าผมจะจะจะได้มีโอกาสสักหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ว่าต้นปีผมได้พูดไหมว่าเพราะว่าผมอยากสักมาตั้งนานแล้วไง แต่ว่าผมหาข้อมูลสักมาตลอดทั้งปี และในระหว่างที่หาข้อมูลสักมาตลอดทั้งปีเนี่ย Kurzgesagt นะครับช่องที่ผมกับพี่บวงพูดบ่อยๆ ที่แกจะมักจะลงคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบวิทยาศาสตร์หรืออะไรพวกนี้ เขาเพิ่งลงคอนเทนต์ว่าทำไมการสักถึงได้เป็นการฆ่าตัวเอง คือมันเป็นแบบ feel แบบคำพูดมันอาจจะไม่ใช่ประมาณนี้ซะเดียวแต่แต่มันคือเขาพูดถึงเรื่องว่าอ่า immune system อะครับ เวลาที่เวลาเราสักลงไปอะมันเหมือนกับว่าให้คิดซะว่าข้างในร่างกายของเราเนี่ยเหมือนมีเหมือนมีเมืองเหมือนมีโรคอยู่ข้างในตัวเรา แล้วข้างในตัวเราเนี่ยก็จะมีเม็ดเลือดขาวเป็นทหารใช่ไหมเม็ดเลือดแดงเป็นอ่าเป็นคนขนส่ง มีระบบนู่นมีเซลล์นั่นเซลล์นี่มีแบคทีเรีย แล้วใน moment ที่แบบเข็มแม่งแทงลงไปปับแบบผู้คนว่า I'm hit I'm hit enemy spotted แบบนึกออกปะคือใน moment ที่เข็มเราเนี่ยมันแทงลงไปนะครับ เข็มเราเนี่ยเข็ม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 สักเนี่ยเขาจะปล่อยหมึกออกมาอ่าเขาจะปล่อยหมึกที่เกาะติดกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสาเหตุที่ว่าทำไมหมึกมันถึงได้อยู่ในตัวเราได้เนี่ยนะครับมันเป็นเพราะว่าระบบทั้งหมดของร่างกายเราเนี่ยนะครับก็คือพอเราฝังลงไปเสร็จปุ๊บคือร่างกายเราร่างกายของเรามันจะมีหลาย layer ใช่ไหมครับก็คือหนังส่วนนอกหนังส่วนกลางแล้วก็แบบเนื้อข้างในกระดูกอะไรอย่างนั้นนะใช่ไหม layer ที่เราจะลงไปเนี่ยมันจะเป็น layer ที่ผมจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรต้องไปดูคลิป Kurzgesagt นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เป็นตัวอย่างเลยก็ดี คือแบบรู้ว่าคลิปนี้แม่งลงในวันที่ผมหารอยสักเจอแล้ว ผมหาว่าผมจะสักอะไรมาตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมา คือผมอยากสักข้างหลัง มันจะต้องมีพ่อผมเกี่ยวอยู่ด้วย แล้วมันก็มีสิ่งที่ผมอยากให้มันอยู่บนหลังอะเป็นเรื่องราวอะแต่พ่อผมจะต้องเป็นจุดศูนย์กลาง เพราะว่าสำหรับผมมันแบบทุกอย่างในชีวิตผมมัน revolve ตามแบบครอบครัวหลักๆ ก็คือพ่อนะฮะอ่าพอผมได้รอยเสร็จปุ๊บผมปริ้นออกมาผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะสักเนี่ย Kurzgesagt เพิ่งลงคลิปนี้เมื่อ เมื่อไม่นานนี้เลยครับ คือผมกะว่าผมจะสักตอนช่วงต้นปีนี่แหละ สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สองเนี่ยเนี่ยเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วครับ
Your tattoos are inside your immune system,
เอ่อมีภาษาไทยหรือเปล่า เนาะคุกิซ่า เดี๋ยวนี้เขามีซับไทยขึ้นมาอ๋อมีอังกฤษกับ
literally.
ญี่ปุ่นนะ
With each has to solve
เออนี่นี่เขาพูดถึง แบบว่า
stem cells constantly clone themselves, producing new skin cells that begin a journey from the inside
ส่วนของ แบบเซลล์ที่แบบว่า คือร่างกายของเราเนี่ย ผลิต เซลล์ออกมาตลอดใช่ไหมผลิตโซนออกมาตลอดเนี่ย
by
skin layer มีหนังผิวหนังชั้นนอก มีไอโซนเนี่ยโซนที่แบบมันเป็นดันผิวตายขึ้นมา คือเหมือนกับว่าเอ่อผิวเราอ่ะมันจะแบบคนเราสกัดผิวสะเก็ดผิวเขาเรียกว่าอะไรนะเออผิวเรามันลอกออกมาตลอดนะฮะออกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็จะมีโซนผลิตผิวที่แบบข้างบนนี่คือผิวที่ใกล้จะตายแล้วข้างบนสุดของเราอ่ะแล้วมันก็จะค่อยๆลอกออก แต่ในระหว่าง layer พวกเนี้ยก็คือมันจะมี layer ที่ผลิตผิว แล้วก็มี layer ที่เป็นแบบโซนสารอาหาร แล้วก็จะลงมาเป็นถึงแบบโซนเอ่อเลือดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เนี่ยเขาพูดถึงว่าเวลาสักเนี่ย
The size of skyscrapers
อืม
slam through the fifty layers of dead cells
ก็คือ เข็มเนี่ยมันแทงเข้ามาในหนังเราแบบ นี้
deep into the dermis,
แล้วสิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือเนี่ย
ripping huge holes into the skin,
มัน คือ
only to retreat and smash through the tissue again
ใส่ สารพวกนี้เข้ามานี่ทะลุทะลุผ่านมากี่ layer ก็ไม่รู้นะ epidermis dermis เนี่ย
about twice a second.
อืม
Tens of thousands of cells are violently killed right away,
แล้ว เซลล์ที่เข้ามาเนี่ยแหละเนี่ยอันนี้คือเซลล์ของเราที่ตายห่านะฮะนี่คือประชาชนที่อาศัยอยู่ในร่างกายของเรานี่ก็คือตัวขาด
ripped into
<laughs> อ้าตายห่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูไม่ทำเหี้ยเลยกูตายแล้ว
pieces or damaged beyond repair.
นะครับ อืม อันนี้ก็คือเขาพูดถึง <coughs> เรื่องที่ผมเคยอยากรู้มาตลอดเลยครับฆ่าแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือเขาพูดถึงว่าเอาคุณไปสักใช่ไหมแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วแหละ การสักเนี่ยนะครับมันคือการแบบว่าฆ่าเซลล์ของตัวเองนะครับแต่ว่าอย่างน้อยนะครับถ้าสมมุติว่าคุณไปหาช่างสักที่ดี ช่างสักที่ดีเนี่ยก็จะใช้สเปรย์ผมเห็นแล้วที่แบบพี่พี่บ่วงไปสักครับที่พี่บ่วงแกไปสักแขนผมก็อยู่กับแกด้วยครับแล้วแบบว่าเขาก็ใช้สเปรย์ใช่ไหมฆ่าเชื้อในการที่แบบว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยมันติดเชื้อน้อยที่สุดแต่มันก็ฆ่าได้แค่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
But you only ever get ninety-nine point nine percent of all bacteria, and some of the survivors made it into your flesh.
แต่ก็จะมีตัวที่รอดออกไปได้
To put it mildly, your immune system is not amused at all.
แล้วต้องบอกเลยว่าร่างกายของคุณไม่ปลื้มกับสิ่งที่ เกิดขึ้นเลยเพราะว่าตายห่ากัน
All the death and destruction wakes up hundreds of thousands of
เพียบ แล้วพอเวลาแบบมันเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะตอบโต้อัตโนมัติเหมือนกับที่เวลามันมีเชื้อเข้ามาในร่างกายของเราก็คือเราจะสร้างทหารทันทีครับเพื่อไป
macrophages in your dermis that rush into the open wounds to defend you.
จู่โจม move moving out นี่คือนี่คือเซลล์ทหารในร่างกายเรานะครับ เข้าไปต่อสู้อันนี้ก็คือแบคทีเรีย
Immediately, they start killing bacteria,
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่รอดออกมาได้
release chemicals that call for reinforcements, and order your blood vessels to open up and make your dermis swell up with fluid.
ก็คือทหาร ของเราเขาก็จะเข้าไปสู้กับแบคทีเรียที่ เข้ามา ทีนี้ก็คือวุ่นวายเลยเป็น kill zone ทันทีเลยฮะ
But worse than the hundreds of wounds and a few invaders is the
ตรงโซนนี้ก็คือ กลายเป็นแบบโซนต่อสู้ อ่า แต่มันไม่ได้จบแค่ว่าแบคทีเรีย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รอดมา มันมีเซลล์แปลกปลอมที่ร่างกายเราไม่รู้จักเข้ามาด้วย ก็คือเซลล์หมึกนะครับ เซลล์หมึกที่จะ เข้ามาติดกับผิวหนังเราอะ
tidal wave of chemicals that floods your tissue.
เขาบอกว่าเนี่ยมันอาจจะ ทำมาได้หลายอย่างนะครับ
Some may even be toxic.
ซึ่งในบางที่บนโลกเนี่ยก็คือมันไม่ปลอดภัยนะ เออเราเราควรจะหาร้านที่เขาใช้ substance หรือว่าสสารที่ปลอดภัย บางที่เนี่ยที่สสารปัจจุบันเนี่ยไม่ปลอดภัย เช่น ตะกั่วเอ่อไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาใช้
Dissolved in distilled water.
เอ่อนิกเกิลโครเมียมแล้วก็
The battlefield is
อะไรสักอย่างผสม แต่ว่าบางทีเนี่ยเขาจะใส่แบบพวกสารเรืองแสงไอ้ที่มันเป็นแบบรอยสักเรืองแสงอะไรอย่างนั้นอ่ะอ่าซึ่งอันนั้นก็จะแย่กว่าเดิมเข้าไปอีก นะครับ
now a wild mix of dead
ทีนี้ก็จะเป็นสงครามที่วุ่นวายในร่างกายเราระหว่าง เซลล์ที่ตายหาไป
cell parts, a few panicked bacteria,
แล้ว แบคทีเรีย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
blood and bodily fluids,
เอ่อเลือดเม็ดเลือดแดงของ เรา
platelet cells trying to close wounds,
แล้ว ก็เม็ดเลือดขาว
more and More fresh immune cells and the flood of tattoo ink.
แล้วก็ เซลล์ immune แล้วก็
On the scale of your cells,
หมึกเนี่ยแหละที่กระจายไปทั่วไปหมดเลย
clumps of ink particles are huge.
เป็น battlefield เลย ซึ่งระบบร่างกายของเราเนี่ย เวลาที่โดนบุกเข้ามาแบบนี้เนี่ยจะมีหน้าที่เดียวเลยครับที่พวกเขาจะต้องทำให้ได้สำเร็จลุล่วงเพื่อกันไม่ให้เราตาย คือการตรวจสอบนะครับว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เราอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยฆ่ามันซะ <laughs> อะไรที่เข้าไปในร่างกายเราเราไม่ใช่เราฆ่ามันทิ้งซะบัดเดี๋ยวนี้เลย
What is not you and smash it until it's dead.
มันก็ซัดนะซัดแบคทีเรีย
The macrophage begin pulling the ink particles inside.
เซลล์เรา ก็พยายามดึงหมึกเข้ามาในตัวเอง งำงำงำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูแดก
Usually when a macrophage has eaten an enemy, it showers it in acid.
แม่ง ฆ่าแม่ งฆ่ามัน อ่าซึ่งปกติแล้วเดี๋ยวเวลากินกินกินแบคทีเรียเข้าไปเนี่ยแบคทีเรียจะถูกสลายภายใต้พวกแบบเซลล์ต่อสู้พวกนี้
They try
ยกเว้นหมึกไอ้หมึกชนิดเนี้ยเราทำมาพิเศษใช่ไหมครับเพราะเราไม่ได้อยากให้มันหายไปเราอยากให้มันติดอยู่ที่แขน ติดอยู่ที่ร่างกายของเรา มันเลยทำมาจากสสารที่ไอ้พวกนี้กินเข้าไปแล้วละลายไม่ได้ มันเลยไปติดอยู่ข้างในเซลล์
And this is just the particles small enough to be devoured and attack chemicals trying to destroy and kill them.
ไม่ยอมออก ไป อืมจู่โจมทุกรูปแบบที่ทำได้ สารเคมีอะไรก็แล้วแต่นะครับจะกินจะเกาะจะต่อต้านมันเอาไว้เซลล์
They're
ของเราเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อ
not moving even a tiny bit.
ต่อต้านหมึกเพื่อไม่ให้แบบ ว่า
Nothing works.
เอ่ออยู่ในร่างกายเราได้นะครับ แต่ว่ามันใช้กันไม่ได้ เพราะว่าหมึกที่เราเข้าไปเพื่อที่จะทำเอ่อสักโดยเฉพาะเนี่ยมันมีหน้าที่นั้นอยู่แล้วนะครับ มันก็คือมีหน้าที่ว่ามันจะอยู่ในร่างกายของเรา เพื่อให้ลายเนี่ยมันอยู่ถูกไหมครับ อ่า
Finally, your immune system has to concede.
สุดท้าย แล้วเนี่ยร่างกายของเราก็เลยต้องยอม แพ้นะครับมันทำอะไรไม่ได้อะ
It will not win this fight, so it does the next best thing,
มันก็เลยต้องทำเฟสต่อไปครับ
not lose. Your cells
ไม่แพ้ คือปกติร่างกายของเราเนี่ยจะต้องชนะ แต่ในเคสเนี้ยมันชนะไม่ได้ เขาก็เลยทำได้แค่ไม่แพ้ เ ซลล์ของเราเนี่ยก็เลยทำในสิ่งที่ทำได้
don't stay in place.
ดีที่สุดต่อไปก็คือแพ็ก
They vacuum up all the particles they can fit into their bodies
กันครับ พยายามให้มันอยู่ในที่เดียว
and surround the larger ones, trapping them in the only prison they can build,
เกาะมัน ไปเกาะรวมกันให้มัน แบบไปออกันอยู่ที่เดียว
themselves. The ink inside thousands of tiny immune cells that freeze in place forever.
ให้มันง่ายต่อการ รับมือ สุดท้ายแล้ว เนี่ยด้วยการทำแบบนี้ เนี่ยในการ freeze มันเนี่ยล็อกมันเพื่อไม่ให้มันเข้าไปอยู่ในจุดสำคัญของร่างกายเราเนี่ยนะครับ
On the
คือล็อกให้อยู่ในโซนเซลล์ผิวหนังเนี่ย มันก็เลยอยู่ครับ ก็คือง่ายๆก็คือรอยสักของเราเนี่ยมันเออมันสร้างมาจากทหารที่ตายนับล้านสิบล้านตัวในร่างกายเราครับ คือเขาเอาตัว เอง
outside, you don't notice any of this.
มาบล็อก ตัวเนี้ยไม่ให้เข้าไปอยู่ข้างในใน
Your new tattoo is fresh and the colors are vibrant.
ในในในเส้นเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่
Your skin
แล้วสุดท้ายเขาตาย พอเขาตายเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นสีดำด้วย เพราะว่าหมึกเขากินหมึกเข้าไปไงอ่าเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเขากินหมึกเข้าไปเขาก็กลายเป็นสีดำพอเขากลายเป็นสีดำกันเยอะๆๆๆๆเต็มไปหมดเนี่ย แขนเราก็เลยกลายเป็นรอยสักตามสีก็แต่ก็แล้ว แต่ที่ใส่เข้าไปครับ
hurts and is irritated
แล้วก็สาเหตุที่ว่าทำไมแบบหมึกถึงได้จางลงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราผลัดเซลล์ใช่ไหมครับเซลล์บางเซลล์ที่แบบว่ามันมันติดหมึกเนี่ยพอมันผลัดออกมาเรื่อยๆๆๆเนี่ยนะครับรอยสักของเราก็จะ
on your skin, but inside it.
ค่อยๆจางลง สาเหตุที่ว่าทำไมร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีรอยสักอยู่เนี่ยก็คือเป็นเพราะว่าระบบต่อต้านของเราเนี่ยแหละครับพยายามที่จะล็อกมันเอาไว้ครับเพื่อที่จะป้องกันร่างกายของเราเขาเลยต้องแบบล็อกสิ่งนี้เอาไว้กันไม่ให้มันไปไหนเพราะอย่างนั้นรอยสักของเรามันถึงได้อยู่ครับ อืมพอฟังงี้แล้วมันเออมันดู <laughs> น่าสงสาร <laughs> มันด้วยความที่มันเป็นแอนิเมชันด้วยมั้ง <laughs> เออ ใช่เลยมันมีคำสุดท้ายในในคลิปนี้ที่พูดแบบแบบที่คุณแชมป์พูดเลย ในวันที่ไม่มีใครรักคุณโปรดรู้ไว้ว่ายังมีเซลล์หลายล้านตัวคุณยังรักคุณและห่วงใยคุณเสมอ <laughs> เหี้ยพอพูดเสร็จเหี้ยเลย
ถ้าผมเป็นเซลล์ผมจะไปกินหมายเลข
กู กู
สิบเจ็ดสิบแปดคนหนึ่งจะไปสู้ได้ยังไง
กูไม่กล้าสักเลยทีนี้ ผมอยากสักมาเป็นสิบปีนะ แต่ผมดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บเชี่ยกู <laughs> กูไม่อยากสักเลยวะคลิปดีคลิปดีคุยกิซาร์คลิปดีเสมอเลยครับ เพราะว่าเป็นแบบคลิปที่แบบว่าเขาตั้งใจทำมากนะครับ มีข้อมูลอะไรพวกนี้สามารถหาต่อได้ตลอดนะครับ แล้วก็เขาทำละเอียดมากคลิปของแต่ละคลิปที่ทำออกมานะครับ ใช่ เซลล์คุงตัวแตกนึกถึงไอ้อนิเมะที่เคยดูเลยเรื่องเซลล์ น่าสงสารมากนะครับ ใช่ น่าสงสารพอกับไอ้ไอ้ไอ้คนที่แม่งทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรให้กูอีกแล้วเนี่ย What the หนึ่งเก้าเก้าห้า Happy Soft I love เบยจิงเถียนั้นเมน What the
我爱北京天安门。
ในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ฝูงลิง เอ่อ ตูดแดงเหรอ อะไรอากิเลสเนี่ย มุ่งมุ่งเข้าสู่ดินแดนหลัก
天安门上太阳升。
What the fuck What <laughs> the What the fuck is this? <laughs> Oh Jesus Christ bro what are you doing? ว้าว เท่ากับว่านี่คือการดูดิสครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ และนี่ก็คือรูปแรกที่ฉันได้เห็นเหรอเนี่ย Oh my god ปีนี้มันปีมังกรที่ดีแน่ๆเลยอ่ะ Why Why โต Oh my god fan art ดุกดิกสาวน้องเมตตาเอ้ยทิปปี้ อืม มาตั้งแต่ต้นปีเชียว น่ารักมากเลยขอบคุณครับ What the พ่อใหญ่จีดีๆ ไม่เกย์ What What the f- เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ๊ะมันคุ้นคุ้นแฮะมันเออมันไม่คุ้นหรอกไม่อยากจะคุ้นหรอกแต่มันนึกถึงวากาบอลมันมีอยู่ในวากาบอลว่าไม่ใช่ใช่ไหม What the f is this? ผมผมนึกถึงว่าเออการ์ตูนวากาบอลเขาเลิกวาดแล้วใช่ไหมเป็นการ์ตูนที่ดีที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งลองมาจากเบอร์เซิร์กเลยอะแต่เหมือนกับเขาไม่ได้ทำแล้วป่ะหรือว่าคนวาดเขาเสียแล้ววะ นี่คือจานไม้ล่มมากกว่าเออเว้ย เออทรงเหมือนนี่อยู่เนี่ยพระบิดาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Jesus อ๋อคนว่าไม่อยากวาดต่อหมดใจเหรอโห โคตร masterpiece เลยนะเสียดายมากเลยอะวาดไม่ไหวใช้พู่กันวาดเหนื่อยโอ้เข้าใจได้ครับเข้าใจได้เข้าใจได้ ขอบคุณที่คอยเป็นแบบให้ผมได้ฝึกลงสีนะครับแล้วต่อกันด้วยไงคือคือไอพ่อใหญ่จีเนี่ยแหละแล้วมันก็สปอยเลอร์ไว้ แล้วเสียไก่บอกใบเหลืองแสดงว่า ใบเหลืองไอ้เปรตเปิดมาก็ออกมงคลเลยเหรอปีนี้เป็นปีที่แย่แล้ววะโอ้ยปีนี้เป็นปีที่แย่แล้ววะพี่โคตรเอามงคลเลยวะโอ้ my god เอาโฟลเดอร์เอามงคลไปเลยเปรต Fan art ใส่แล้วอุ้ย art style แบบว่า feel แบบการ์ตูนแก๊กกับหลายๆเรื่องเลยเนาะ แล้วไม่นี่ไม่ใช่ไอ้ภูเขาเลยนะนี่มันคือกล้วยทีนะเนี่ย นึกถึงพวกการ์ตูนแก๊กแบบการ์ตูนสี่ช่อง นึกถึงเรื่องไอ้นั่นน่ะเอ่อเรื่องที่เป็นคนของคนไทยอะครับนักสืบปลาหมึกอะ ที่มันเป็นเหมือนกับเป็นโลกใต้น้ำอะผมว่าอันนั้นนะแม่งคือเป็นการ์ตูนไม่กี่เรื่องในไทยเลยที่แบบ rival แบบว่า ของต่างประเทศอะสามารถแบบเทียบได้เลยโจใช่ป่ะเออไอที่เป็นนักสืบปลาหมึกเก่ามากๆเลยครับ โดยช่วงนี้ติดโจโจ้เลยอยากวาดลุงในสไตล์ของตัวเองอืมวาดสมุดด้วยหวังว่าจะตั้งใจเรียนนะ อืมต้นปีบอกอุ้ยมี fan art อุ้ยน่ารักจัง sub มาเพื่อมอบรูปนี้ให้โอ้ยเชียเอาอะพี่เจงด้วยเหรอ <laughs> เชียพี่เจงด้วยวะเอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอืม ดูเป็นสินค้าขายได้เลยนะเนี่ย เอ้ย เออหน้าหน้าจมูกมันดูแบบนี้เลย อืม ว่าทำไมเตี้ยจัง มันเตี้ยกว่านี้อีกครับ มันเตี้ยกว่าไหล่ผมอีกอันนี้ไหล่ผมอยู่ตรงนี้ถูกปะถ้าเป็นตัวจริงๆว่าเนี่ยต้องอยู่ประมาณเท่านี้ของผมอะอันนี้สูงไปนะไม่ได้เตี้ยไปนะแต่ว่ามันอยู่ระดับอกผมครับราวนมผมอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไหล่ผมอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ของผมอะครับที่ว่าน่ะ อืมจริงๆมันต้องตัวเล็กไปกว่านั้นอีก Jesus Christ bro มกนจแม่งชอบมังกรเปรตนี่มากเลยผมอยากรู้มากเลยไอ้มังกรนี่มันมาจากไหนอะทำไม <laughs> เพราะว่ามันเป็นปีมังกรทำไมอยู่มันมันเป็น no context meme ป่ะคือแบบมันแค่ pop out มาเพราะว่ามีใครสักคนหนึ่งทำแล้วมันก็ติดหูใส่แอนิเมชันป่ะ คือ <laughs> รู้ตัวอีกทีแม่งแบบเต็มไปหมดเลยอะผมไม่รู้ว่า originate มาจากไหนอะ no context ใช่ไหมมันแค่มีคนทำออกมาเป็นไอ้เขี้ยวกุดแล้วก็เต้นเป็นปีมังกรดึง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 แล้วก็ไอ้เพลงที่แม่งไอ้นั่น Jesus Christ bro มันหลอกหลอนได้ไปหมดเลย อุ้ยเท่มากเลยอันนี้อันนี้ใครพี่กิฟต์เหรอเชี่ยพี่กิฟต์หน้าโคตรโอป้าเลยว่ะอันนี้พี่ฟุกอันนี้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 ใครอ่ะอันนี้อันนี้พี่ฟุกเหรอแล้วอันนี้ใครถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่มือไอ้หมื่นเหรอนี่เคยหมื่นเหรอเชี่ยหน้าตามันดูดีไปว่ะหน้าเอาส้นตีนไปหน้าทีนึงอ่ะเห็นหน้าพี่บ่วงที่เป็นแบบพระเยซูอย่างเงี้ยคิดถึงที่แกเฟซเมื่อวานเลยไอ้ที่ที่แก live เมื่อวานเลยอ่ะ หลอนจริงอ่ะไหนไหนขอดูมังกรก่อนไหนขอดูมังกรก่อน โอ้ อ๋อมันเป็นอ๋อการ์ตูนเข้าใจแล้ว โอ้ recap การ์ตูนเป็นช่อง feel ประมาณเหมือนกับว่าเอ่อ In a Nutshell ประมาณนั้นป่ะเหมือนจอห์นวิก in a nutshell แล้วก็วาดการ์ตูนจอห์นวิกห้านาทีมาว่าประมาณแบบว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นในจอห์นวิกแบบ สามสี่ชั่วโมงอะแม่งคือแบบย่อหรือห้านาทีเป็นการ์ตูนมาวิ่งยิงปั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 งอะไรประมาณนั้นใช่ไหม อันนี้ก็คือเขาย่อของเอ่อ How to Train Your Dragon ใช่ไหมผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นยังไงด้วยนะเพราะว่ามันมันนานแล้วผมเคยดูแค่ภาคเดียวนะครับ <laughs> หน้าแม่งโง่แบบซบ แค่นี้ โอ้ my god โอ้โหแล้วก็โอ้โหคือตาม ไข้กูจะขึ้นวะ แล้วมันมันปีมังกรพอดีด้วยนะ เหี้ยเฮ้ย เออคนเรามันชอบล้างสมองจริงๆนะแบบ ทั้งชอบแล้วก็ชอบโดนนะผมไม่ชอบแล้วผมก็ไม่ชอบโดนด้วยเปรตปฏิเสธ ถ้าจะว่าเป็นมังงะสั้นมีเวลาขอส่งเป็นฉากหนึ่ง โอ้ฉันโดฉันโดนอะไรอ่ะฉันฉันโดนอะไรอ่ะ <laughs> มันดูใหญ่นะเชี่ยโคตรให้ feel แบบโครเลยอ่ะเคยเคยดิแบบผู้ผู้ชายหลายคนต้องเคยดูแน่เคยต้องเคยอ่านแล้วฮึกเหิมแน่อีกาไอ้ที่อาจารย์คนเดียวกับที่เขาชอบวาดการ์ตูนนักเลงอ่ะแกไม่ทำอะไรนอกจากวาดการ์ตูนนักเลงอ่ะ อืม ขอบคุณคลิปปั๊มมังกรทองของลุงที่ให้ฉันหลับง่ายขึ้นในทุกคืนฉันเลยเอาไมเคิลโจสตาร์กับครูบังกรมังกรแก้วมาฝากแล้วทำไมถึงได้ติดสปอยเลอร์ What the fuck อ๋อเพราะว่าไอ้นั่นใช่ไหม <laughs> อุ้ยเท่แฮะอันนี้ก็ให้ feel แบบว่าการ์ตูนแก๊กเหมือนกันแฮะ เชี่ย ไอ้เพราะมังกรมันแก้ผ้าสินะอันนี้เข้าใจได้แฮะอุ้ยน่ารักผมชอบลายเส้นอย่างนี้มากเลยฮะเท่ชะมัด เป็นวาดรูปแรกอืมน่ารักมากเลยให้ feel เหมือนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ หัวฉันดูงอกดีด้วยพอเวลาทำเป็นสีจางๆเงี้ยนะ ที่ภาพมังกรมันคนติดหัวเลยใครกูจะขึ้นอยากทราบว่าลุงมีความคิดเห็นเช่นไรกับ character เอ ไอ Gssspotted ครับเมื่อไม่กี่สัปดาห์นี้มีช่องแชททำตัว Gssspotted ในแนวของแชท เอ ไอ ที่มีลุงเป็นต้นแบบจึงอยากทราบความรู้สึกของลุงครับเอ่อ ไม่ลุงจะกลับไปเล่น ไอ แอล ต่อวันไหนครับฉันมักลงเล่นที่ Rocket League แล้วตามได้ถ้าวันหยุดถ้ากลับเล่น ไอ แอล ครับครับไม่ใช่ Rocket League ครับ Rocket League เป็น Rocket League ครับแล้วครับอะไรของมึงไม่สัตว์ <laughs> ฉันมองหาวิดีโอเกมที่จะถอดร้อยตัวยากมาเล่นครับ What คิดเช่นไรลุงดูบอลไหมครับฉันดูบอลครับไม่กูไม่ดูบอลรวมถึงการพูดคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับฟุตบอลด้วยนักกีฬามันบอลที่ฉันชอบคือลิซาริชาร์ดฟอร์มัวใครคือริชาร์ดฟอร์มัวคืออย่างไรกับสตรีมเมอร์ชื่อทากูสในฐานะพี่สาวของทากูส ฉันใจเย็นเห็นเขาเป็นสตรีมเมอร์ตัวจริง ฉันคิดว่าเขาปฏิบัติได้ยอดเยี่ยมทั้งการทำนายการใช้ความสามารถในเกมการคิดคีย์แว็ก ทากูชอบเล่นเกมอะไรครับทากูชอบเล่นเกม อาร์ พี จี เกมที่เขาเล่นอยู่บ่อยๆคือ Skyrim มันไม่เคยเล่น Assassin's Creed มันไม่เคยเล่น Call of Duty มันเล่นกับผมนี่แหละครับ Resident Evil มันไม่เคยเล่นครับ Call of Cthulhu มันไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ Outlast มันไม่เคยเล่น Dying Light มันไม่เคยเล่น Evil มันไม่เคยเล่น Outlast สองมันไม่เคยเล่น BioShock มันไม่เคยเล่น จี ที เอ ห้า มันเล่นกับผมนี่แหละครับ Red Dead Redemption มันไม่เคยเล่นอ่ะมันเคยเอ้ยมันได้เข้ามาเล่นกับผมปะตอนนั้นนะแต่อันนั้นมันไม่ใช่ Red Dead Redemption สองนะมันคือ Red Dead Roleplay Witcher สามมันไม่เล่น Fallout สาม Fallout สี่มันไม่เล่น อะไรวะเนี่ย <laughs> ถามว่าผมเห็นไหมผมเห็นแต่ผมไม่ได้เข้าไปดูอะไรอย่างนี้นะแต่ผมก็รู้สึกว่าใครอยากทำอะไรก็ทำทำไปฮะผมไม่ไม่ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ฮะ เอ่อ อะไรก็ได้ อย่ามา sexual Harajuku เอ ไอ ก็พอ ฉันไม่อยากเห็น Terminator กวนตีนส่งท้ายปีเวลามีสองทางเลือกลุงจะเลือกทางไหนครับกวนตีนส่งท้ายปีแต่ฉันดันไม่ได้ดูตอนท้ายปีอะดิอันนี้มันต้นปีเป็นกวนตีนตอนต้นปีกันแล้วกัน อะไร Rickroll but different link no ad เอา กี่นาทีว่ามา ไปเลย เลวมาก แกไม่รอดแน่ ไอ้กู ไอ้กูไก่ขาประจำนี่มันต้องโดนทุกรอบจริงๆสามร้อยครับเดี๋ยวไปเล่นเกม ชีเน่ สามร้อยเดี๋ยวไปเล่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบแบนผิดคนผิดละสามร้อยเดี๋ยวสามร้อยเดี๋ยวไปเล่นเกมเอาไปหนึ่งชั่วโมงเอาไปหนึ่งชั่วโมงมันไม่มีหรอกสามร้อยอ่ะเอ้ยมันมีนี่หว่า จำเถอะ รู้หรือไม่ top สามสิบสตรีมเมอร์ไทยที่มียอดเอ่อ เอา Hour Watch หรือชั่วโมงรับชมใน Twitch สูงสุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม อ๋อ อันนี้ที่คุณ Subsidize เขาได้ทำไว้ในเพจใช่ไหมเหมือนมีคนแท็กแต่ผมไม่ได้เข้าไปดู ว้าว โอเค ผมไม่รู้จะรู้ไปทำไมฮะ <laughs> น่าสนใจมากแต่ไม่รู้จะรู้ไปทำไมเหมือนกันนะ โอ้ พี่ชายติดอันดับสิบสี่ไปได้ยังไงกัน พี่ชายควรจะอยู่อันดับหนึ่งเพราะผมดูทั้งวัน แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูหรอก ผมเป็นคนไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้นะ แบบไอ้ไอ้เรื่องลำดงลำดับอะไรพวกนี้แบบว่าไม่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 ค่อยครับอ่าสารสิ่งเดียวที่สำคัญสำหรับผมมันคือเรายังสนุกแบบ enjoy อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้มันยัง enjoy อยู่ผมก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ รู้หรือไม่ทำไมปืนเฟนเฟลเฟนเฟลอ่านว่าอะไรนะ <laughs> ถึงเป็นปืนที่ไม่ค่อยเห็นในกองทัพส่วนใหญ่จะเห็นในเกมมากมาย อ่าอ๋อไอไอปืนฟาวไอเอ่อ ไอที่มันหน้าตาคล้ายสกาวที่สกาที่มันปากยาวๆใช่ไหมเออ เอส เอ ห้าแปดนึกออกอยู่ครับ scav แม่ง drop บ่อยๆหรือปรยศูนย์ห้าตามรหัสไทยว้าวปืนเล็กยาวศูนย์ห้าเหรอฮะ ใช่ป่ะปรยคือปืนเล็กยาว <laughs> ผมจำได้ว่ามันมีอันหนึ่งที่มันเป็นอย่างนั้นอะมัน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  ปืนเล็กยาว โคตรปั่นเลยเวลาฟังอย่างนั้นทุกรอบมันแบบว่า อย่างนี้ตลอดเลยนายอยากจะรู้จักปรยของฉันหรือเปล่า <laughs> ตั้งตั้งแต่ตอนนั้นที่ได้ยินในรอดอแล้วอะ ตามรหัสของไทยปืนที่รับฉายาว่า Right Arm of the Free World ทำไมไม่ได้เป็นปืนประจำการจำนวนมากที่ควรเป็นตามวัตถุประสงค์ในการสร้างของมัน แต่ในปุ่มนึงเป็นปืนที่น่าสงสารมาก อันนี้อันนี้น้ำแมนอยู่ในอยู่ใน Discord เราหรือเปล่า วันเนี้ยผมไม่ใช่เป็นประเภทแบบพวกไอ้นี่นะเก้าทีก็ไม่แย่มาก ผม ไม่ใช่พวกแบบว่าแบบ
Weapons are made for war.
weapon geek นะ
It is their purpose, and a weapon that cannot fight is not a useful one.
เย้เคเปิดฉากมาอย่างกับสารคดียิ่งใหญ่ เฮ้ย น่าสนใจเนี่ย ฉันชอบเสียง ผมชอบเสียงโทนนี้เลยครับ ส่วนการได้ presentation ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเอาดูมาอีกรอบหนึ่ง
Weapons are made. It was the NATO equivalent of the A K M through its widespread service,
ผมหลุดละ
earning it the title, the right arm
ใน ในจังหวะที่ น้าแมนกำลังพูดอยู่ผมหลุดละผมผมผมไม่ผมไม่
of the free world. The
ผมผมไม่
ระบบนอกขนาดกระสุนของอเมริกาและยุโรปคนและระบบกันครับของเวกาเช่น
ผมไม่สนใจเรื่องนี้เลยแต่น้อยด้วย ผมคือผมชอบ presentation ของเขามากๆนะต้องบอกไว้ก่อนนะผมชอบ presentation ของเขาสุดๆไปเลยครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรเข้าหัวผมเลยครับผมปิดคลิปนี้ปุ๊บทันทีนะผมจำอะไรไม่ได้เลยครับแบบว่ามันไม่เข้าหัวผมเฉยเออน้าแมนพอแล้ว
สามร้อยสามห้าสิบ สี่สิบ
<laughs> มันมันหายไปหมดเลยสุดยอดเลยเนาะคนที่แบบว่าแบบหลงรักในเรื่องสไตล์ประมาณนี้นะต้อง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 ยอมรับอย่างหนึ่งว่าอาวุธเนี่ยนะครับคือหนึ่งในผลผลิตของสงครามนอกเสียจากอย่างอื่นซึ่ง ถึงแม้ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยเรื่องเรื่องเรื่องความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ drive ให้มนุษย์เราเนี่ยพัฒนาขึ้นนะถ้าไม่มีสงครามตั้งแต่สมัยนู้นนะเราอาจจะยังเป็นลิงอยู่ในสมัยนี้ก็ได้นะครับอ่าคือการมีสงครามเท่ากับว่าการผลักดันเทคโนโลยีให้มันก้าวเข้าไปข้างหน้าเพื่อเราจะได้ชนะศัตรูแค่พัฒนา tactic อย่างเหมือนของโรมันเนี่ยก็ยังไม่พอมันก็ต้องพัฒนา facility ใช่ไหมครับเหมือน aqueduct หรืออะไรพวกนั้นน่ะผลประกอบการหลายอย่างอย่างเช่นการเส้นทางการลำเลียงที่ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมทุกวันนี้ก็เกิดขึ้นมาจากการที่มีสงครามถูกไหมครับอืมต้องเป็นอะไรที่ยอมรับว่าคนที่ชอบเขาก็ชอบจริงๆนะครับส่วนตัวผมชอบในมุมที่มันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหรือเกี่ยวข้องกับการพัฒนาของโลกมากกว่าในมุมที่ที่แบบว่าในมุมความรุนแรงอ่ะผมจะผมจะไม่ค่อยทั้งที่ผมเป็นคนชอบเรื่องสงครามนะอืมแต่ผมกลับจำเรื่องของปืนหรืออาวุธส่วนตัวพวกรถถงรถถังอะไรอย่างนั้นนะจำไม่ได้เลยครับอ่าแต่ผมจะจำได้แบบว่าเอ่อวันเดือนที่มันเกิดขึ้นทำไมมันถึงได้เกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างนั้นอ่ะมันรู้แล้วมันมันรู้ว่าทำอะไรสักอย่างได้แหละมั้งแบบว่ามันก็เหมือนก็รู้เอาไว้เพื่อรู้อะครับเอ่อทำไมถึงเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำไมถึงเกิดสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะเรารู้ไปแล้วเราอาจจะสักวันหนึ่งเราอาจจะสามารถเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยกันหยุดยั้งได้แต่ว่าพวกปืนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้าหัวผมเท่าไหร่เพราะผมไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสใช้ปืนในชีวิตนี้หรือได้ไหนนะประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะคนชอบก็ชอบนะครับคนชอบก็ชอบเหมือนน้าแมนยอดเติมกาชา ยอดเติมกาชาก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย that that's what I'm talking about แต่ว่าภาพมึงเล็กมากเลยอะ for mod เหรอ หรือว่าต้องกด Open in browser วะ เนี่ย Genshin Impact ห้าสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ในเดือนเดียว Holy shit that's a lot ไม่เล่นครับ Honkai ไม่เล่น Jujutsu Kaisen ไม่เล่น Puzzle ไม่เล่น Fate Grand ไม่เล่น Dragon Ball Legend ไม่เล่น Nikke ไม่เล่น Uma ไม่เล่น Black Clover ไม่เล่น Summoner War ฉันเอ่อเป็นส่วนหนึ่งอุ้ย Summoner War ก็ติดอันดับเลยเหรอเนี่ยเอาไม่ติดนี่ อันดับไม่ขึ้นปะอันนี้อันนี้มึงมึงไม่มีอันดับขึ้นเหรอหรือว่าอะไรอ่ะอืมเอ่อ Summoner War ฉันโดนไปเอ่อสามแสนมั้งประมาณคิดว่าประมาณสามแสน Dragon Ball Z ไม่เล่นฮิสเนะ ฮิสเนะมิกุอุ้ยมิกุมีมีมีเกมของตัวเองด้วยเหรอเนี่ยเออมันก็น่าจะมีอยู่แล้วนะ Dragon Ball Z ไม่ไม่ไม่เล่น Heaven Burn Red ไม่เล่น Ensemble ไม่เล่น One Piece ไม่เล่น Blue Archive ไม่เล่น Fate ไม่เล่น Memento Mori ไม่เล่น Fire Emblem Hero อุ้ยคุ้นๆนะไม่เล่น Dragon Ball Legend ไม่เล่น One Piece Treasure Curse Epic Seven Final Azur Lane Bang Azur Lane Tower of God Arknight อืมโอ้โชคดีมากเลยเนี่ยที่ฉันแทบไม่เล่นเกมพวกนี้เลย ฉันเออเสียตังค์ไปกับ อุ้ย Octopath เดี๋ยว Octopath Traveler เหรอ Octopath Traveler เติมเงินในเกมด้วยเหรอครับเนี่ย ผมเพิ่งรู้เนี่ยเอออ๋อภาพมือถือ I see I see I see ภาพมือถือ ผมนึกว่ามันแบบเออมีแค่ในคอมอย่างเดียว โอ้ มีเกมมือถือเปิดกาชาด้วย อู้โชคดีมากเลย ในบรรดาทั้งหมดนี้ที่มีเนี่ย ที่เกมติดอันดับคนจ่ายเงินเนี่ย ฉันเล่นแค่เกมเดียวเองคือ Summoner War แต่ก็สามแสนได้เกมเดียวนะ รู้หรือไม่เหตุผลที่เดฟแข็งแรงมากๆ อ้างอิงจากร่างกาย What the fuck หลังจากดูเดฟทุกคนคงสงสัยว่าคนอ้วนกลมอย่างเดฟจะแข็งแรงขนาดนั้นได้ยังไง ปกติคนแข็งแรงต้องมีแต่กล้ามเนื้อ แต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดมากกว่านั้น โดยปกตินักวิทยาศาสตร์แบ่งร่างกายของเราเป็นสามแบบคืออ้วนกลม สมส่วนและผอมแห้ง ซึ่งลักษณะของ endomorph ก็คือลักษณะอ้วนกลมเป็นลักษณะของเดฟก็คือโครงกระดูกใหญ่ตัวกลม คอแขนขาสั้น ช่วงเอวและไหล่กว้าง ร่างกายสามารถสร้างเซลล์ไขมันและกล้ามเนื้อได้ง่าย แต่มีปัญหาในการลดน้ำหนัก และเมตาบอลิซึมในร่างกายจะเกิดขึ้นน้อยกว่า มองเผินๆจะดูไม่แข็งแรงแต่ความเป็นจริงแล้วร่างกายของ endomorph ได้เปรียบเรื่องแรงและพละกำลังเหมาะกับกีฬาที่ใช้แรงมากๆ เพราะว่ามีรูปร่างใหญ่ แขนขาสั้น และสร้างกล้ามเนื้อได้ไวทำให้ได้เปรียบกว่าร่างกายรูปแบบอื่นๆในด้านนี้ กีฬาที่พวกเขาถนัดเช่นยกน้ำหนักซูโม่หรือ strongman กีฬาแนวยกน้ำหนักรูปแบบหนึ่งที่มีการฝึกเรื่องอื่นด้วย แต่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับดำน้ำนะ ฉันว่ามันที่นายพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้สร้างความชอบธรรมให้กับเดฟที่ลงน้ำสามร้อยแม้แต่น้อยเลยสามร้อยเมตรแม้แต่น้อยเลย อืม น่าสนใจมาก แต่สุดท้ายเดฟลงน้ำสามร้อยเมตร ได้ยังไงนะ ฉันว่าการอ้วนกลมมันน่าจะ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรกับการดำน้ำเลย <laughs> เออ น่าสนใจมากเลยครับ